สวัสดีครับทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ VT4 รถถังหลักสัญชาติจีนกับปืน 125 มิลลิเมตรระบบ autoloader และการยิงกระสุนนำทาง พลังทำลายและความแม่นยำในสนามรบสมัยใหม่ ในคลิปนี้เราจะอธิบายอย่างตรงประเด็นและชัดเจนว่า VT4 ใช้ระบบ autoloader อย่างไรทำงานร่วมกับปืน 125 มิลลิเมตรเพื่อยิงกระสุนนำทางได้อย่างไร และสิ่งที่ทำให้ระบบนี้ถูกนำมาใช้ในกองทัพยุคใหม่ก่อนอื่นมาพูดถึงส่วนประกอบหลักของระบบปืนและการบรรจุกระสุนกันก่อน ปืนหลักของ VT4 เป็นปืนเรียงตัวขนาด 125 มิลลิเมตรที่ออกแบบมาให้ยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนแตกสะเก็ดและกระสุนนำทางชนิดต่างๆ ปืนนี้ติดตั้งบนหอป้อมที่มีระบบป้องกันการสั่นสะเทือนและมอเตอร์ปรับแนวป้อมเพื่อความแม่นยำเมื่อตั้งยิงระบบ autoloader ใน VT4 ทำให้การบรรจุกระสุนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกเรือในการยกบรรจุกระสุน ส่งผลให้ระยะเวลาในการเตรียมยิงสั้นลงและลดความเสี่ยงเมื่อต้องอยู่ภายใต้การยิงตอบโต้ หลักการทำงานของ autoloader คือการจัดเก็บกระสุนในแนววงกลมหรือแนวเส้นแล้วส่งกระสุนขึ้นสู่ช่องบรรจุของปืนโดยอุปกรณ์กลไกที่ควบคุมด้วยมอเตอร์และเซ็นเซอร์การออกแบบนี้มีข้อดีคือลดจำนวนลูกเรือที่ต้องทำงานภายในหอป้อมและเพิ่มอัตราการยิงสูงสุดในช่วงสั้นๆ แต่ก็มีข้อจำกัดเช่นความซับซ้อนในการซ่อมบำรุงและการเปลี่ยนชนิดกระสุนที่อาจใช้เวลามากกว่าระบบที่ลูกเรือบรรจุด้วยมือ เมื่อพูดถึงกระสุนนำทางสำหรับปืนรถถังเรากำลังพูดถึงกระสุนที่มีระบบนำวิถีเพื่อเพิ่มความแม่นยำเป้าหมายระยะไกลกระสุนประเภทนี้อาจใช้เซ็นเซอร์หรือกลไกนำทางที่ต่างกันเช่นการนำทางด้วยเลเซอร์การนำทางด้วยความร้อนหรือระบบนำทางกึ่งอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับหัวรบ ข้อสำคัญคือกระสุนต้องถูกออกแบบให้ทนแรงจีที่เกิดจากการยิงและยังสามารถทำงานระบบนำทางได้หลังออกจากลำกล้อง ขั้นตอนโดยรวมตั้งแต่การตรวจจับเป้าหมายจนถึงการยิงมีดังนี้ขั้นแรกคือการค้นหาและล็อกเป้าหมายโดยระบบตรวจจับของรถถังซึ่งประกอบด้วยกล้องความร้อนกล้องกลางวันเลเซอร์ rangefinder และสำนักนำทางของยานระบบควบคุมการยิงจะคำนวณระยะทางทิศทางการเคลื่อนที่ของเป้าหมายและปัจจัยภายนอกเช่นสภาพลมและสถานะพื้นดินจากนั้นเลือกชนิดกระสุนที่เหมาะสมและสั่งให้ autoloader บรรจุกระสุนที่เลือกเข้าสู่ปืน เมื่อยิงกระสุนนำทางจะได้รับการกระตุ้นเพื่อทำงานระบบนำทางของตนวิธีการนำทางจะแตกต่างตามชนิดเช่นถ้าเป็นกระสุนนำทางแบบเลเซอร์เป้าหมายจะถูกทำเครื่องหมายด้วยเลเซอร์จากรถถังหรือจากแหล่งอื่นเมื่อกระสุนปล่อยออกมา ระบบนำทางภายในกระสุนจะปรับวิถีเพื่อให้เข้าหาจุดที่เลเซอร์สะท้อนจากเป้าหมายสำหรับกระสุนที่ใช้เซ็นเซอร์ความร้อนหรือกล้องนำทางในตัวกระสุนจะค้นหาและติดตามลักษณะความร้อนของเป้าหมายในช่วงปลายวิถี การทำงานร่วมกันระหว่างระบบปืนระบบควบคุมการยิงและระบบ autoloader ต้องอาศัยการประสานงานที่แม่นยำข้อมูลจากเซ็นเซอร์จะเข้าสู่คอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงซึ่งคำนวณมุมยกมุมหมุนของป้อมและจังหวะการบรรจุกระสุนเพื่อให้การยิงครั้งต่อไปพร้อมเมื่อจำเป็นนอกจากนี้ระบบป้องกันการสั่นไหวของป้อมและการชดเชยการเคลื่อนที่จะช่วยให้การเล็งแม้ในขณะเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพ ข้อได้เปรียบของการใช้กระสุนนำทางบนรถถังเช่น VT4 คือสามารถทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันสูงจากระยะไกลลดความจำเป็นต้องเข้าใกล้เป้าหมายซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการถูกทำลายเหมาะสำหรับการโจมตีรถถังเป้าหมายคงที่หรือยานเกราะที่มีการป้องกันแบบต่างๆอย่างไรก็ตามกระสุนนำทางมีต้นทุนสูงและต้องการการซ่อมบำรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อน ในด้านการใช้งานจริงกองทัพต้องฝึกฝนการทำงานร่วมกันของทีมการตรวจสอบและบำรุงรักษาออโต้โหลดเดอร์รวมถึงการจัดการกระสุนต่างชนิดอย่างเป็นระบบการฝึกยิงในสภาพการจริงช่วยให้ลูกเรือคุ้นเคยกับเวลาตอบสนองและการเลือกใช้กระสุนให้เหมาะสมกับสถานการณ์สภาพภูมิประเทศและเป้าหมาย สุดท้ายมาพูดถึงข้อพิจารณาด้านยุทธศาสตร์และความรับผิดชอบการมีเทคโนโลยีเช่นกระสุนนำทางช่วยยกระดับความสามารถแต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบในการใช้งานอย่างระมัดระวังตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศลดผลกระทบต่อพลเรือนและใช้เทคโนโลยีเพื่อปกป้องความปลอดภัยของกำลังพลและสิ่งมีชีวิตที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบ สรุปสั้นๆ VT4 ที่ติดตั้งปืน 125 มิลลิเมตรและระบบออโต้โหลดเดอร์สามารถยิงกระสุนนำทางได้โดยอาศัยการประสานงานระหว่างเซ็นเซอร์ระบบควบคุมการยิงและกลไกการบรรจุกระสุนซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดความเสี่ยงแต่ต้องแลกด้วยความซับซ้อนของระบบและต้นทุนที่สูง ขอบคุณที่รับชมครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไป